ยายแกออกมาแล้วไส นะ แกเก็บได้หลายขวดดอก
ขวดแล้วกินน้ำแล้วเด้อ กินน้ำขวดเด้ มื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำกรอง
ครับ บ่ได้กรองเลย น้ำกินเจ้าของเองอะนะ
เออ คุณก็ซื้อเป็นแพ็คก็ขึ้นไปกินนะ ขวดเบียร์ขวดเหล้าในของเพิ่นอีก
แกกินเหล้านำติ
เออ เฮ้ย ฝนตกเว้ย
ฮะ แกกินเหล้านำติ
งั้นเขาจะบ่กิน กินมันจะพันใดกันวะ
แม่นอยู่วะ
ฝนตก
เออ เปียกแล้วแบบนี้ รถไม่มีหลังคาด้วย
ดีนะ ดีนะไม่ได้นั่งข้างหลัง
อะไร
ดี โชคดีไม่ได้นั่งข้างหลังด้วย
โชคดีอะไรวะ
ดีไม่มีคนนั่งข้างหลังไง เปียกฝน
ตกแฮงด้วย ไม่ใช่ตกค่อยๆ อีก
รถติดดี
เออ คันนี้บ่ไปเลย จอดแอบ เขาส้นตูดแล้วเนาะ
ไม่ต้องลงไปเอาหรอก
มันไม่หมุนนะเนี่ย มันไม่ฉีดน้ำเลย
อะไรเนาะ
ไม่ต้องลงหรอก รอให้ฝนมันหยุดไปเลย ไม่เอา ทำไม
ที่วิ่งมายังดีๆ อยู่เลย ตกตอนไหนวะ
ทำไมป้ายไม่เป็นอะไรเลยวะป้าย
อ้าว ไฟสลบเหรอ แล่นมายังดีๆ อยู่เลย แสดงว่ามันตกก่อน เออ ตอนนั้นแกตอนฟ้าฮ้องบ่ทันตก ตอนนั้นคือใกล้จะตกแล้วมั้ง ตอนแกว่าฟ้าฮ้องแม่นเหรอ
แกบอกฟ้าแดด ฟ้ามันแดด แต่ยังไม่ตก ขี่รถอย่างรถแท็กซี่
โอ้ แบบทางมันบ่นั่นเนาะ คนอาจจะตาบ่ดี ฝนตก มั่วๆ ซั่วๆ เขาก็บ่กล้าขี่ไวเนาะ ก็ขี่ใส่ เจ้าได้โทรบอกอีโอบ่นี่
บ่
ฮะ
บ่
สาคอยโอ้
มันไปยุ่งคือเจ้าของนั่นล่ะมีลูกมีเต้า แล้วบ่เดือนหน้าบ่ได้ปิดเทอมพู้น
ปิดเทอมละ ให้มันปิดเทอมแล้วนะ ยากชิบหายมีก็ยาก เอ้าคนก็บ่เป็นตาจะอยากให้นำอีก บ่มาค้ำมาคูนกัน แต่ สิมาเอา โอ้ มองบ่เห็นเด้ขาควายหลาย เบรกใส่รถคนอื่นเขา นะได้เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนแล้ว ไม่งั้นปัด ไม่เกลี้ยงแน่นอน
เดี๋ยวไปตาหลักก็ตกแน่
เออหยันแล้วเว้ย หยันแล้วหยันแล้ว กระสอบปาดหน้ามาที่น้ำมอไซค์เนาะ
มัธยมคืออะไรวะ
อ่า ขี่ น้ำอาบ
โอ้ยมองไม่เห็นถนนเลยจักเลนไหนเป็นเลนไหนละ
นี่เดี๋ยวมาเห็นหรือเส้น
บ่
ขาว
ผมมองไม่เห็นเนาะ เพิ่งจะมาเห็นนี่ละ
ถ่ายไว้จะได้เก็บเป็นหลักฐาน